ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับผมนำนะครับขอ นำเอานะครับเครื่องรางของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลนะครับขนาดควานช้างนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้นำเสนอสองเล่มนะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ด้ามแกะสลักนะครับผม เผื่อท่านใดสนใจนะครับมีดควานช้างนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับก็ทักทายติดต่อมาได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ครับ มีดควานช้างนะครับที่จุดประสงค์ที่ท่านสร้างขึ้นมานะครับก็ เป็นมีดนะครับ ขนาด มีความยาวนะครับ อย่างเล่มนี้ก็ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบหกนิ้วนะครับใบมีดอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับแกะ นะครับ เป็นปู่ฤาษีนะครับ ด้ามแกะเป็นปู่ฤาษีนะครับ นี่นะครับทำจากไม้เนื้อแข็งชั้นดีเลยนะครับน่าจะเป็นไม้พยุงนะครับ หรือไม่ก็ไม้ชิงชันนะครับนี่นะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับ ซึ่งคนยุคโบราณยุคเก่ายุคสมัยของท่านนะครับ ก็ ส่วนมากนะครับก็ต้อง พึ่งพานะครับเข้าป่าเข้าดงนะครับขึ้นเขานะครับ ไม่ว่าทางน้ำหรือว่า ทางบนเขาเข้าป่าเข้าดงนะครับนี่นะครับ ต้องใช้จริงนะครับต้องใช้ได้จริงนะครับ นะครับเพราะว่าต้องใช้ในเป็นเป็น เป็นเป็นชีวิตประจำวันก็ว่าได้ในเวลาขึ้นขึ้นเขาเข้าป่าหรือเข้า ป่าดงดิบนะครับสมัยก่อนนะครับป่าต้องเป็นป่าดงดิบแน่นอนเพราะ เพราะยุคของผมก็ยังทันนะครับป่าดงดิบนะครับตอนเด็กๆตอนกำลังจะเป็นหนุ่มนะครับวัยละอ่อนนะครับ ก็ยังได้เคยไปนั่งห้างนะครับ นี่นะครับ นั่งห้างหรือว่า ป่าล่าสัตว์หาของป่านะครับส่วนมากจะเป็นหาของป่านะครับทุกวันนี้นะครับ การว่าหาของป่าก็เหลือน้อยแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีป่าจะให้หาแล้วนะครับ สมัยตอนที่ผมนั้นก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับที่เกิดทันยุคนะครับ กฎของป่าอาความอาถรรพ์ของป่านะครับนะครับเราต้องถืออย่างเคร่งครัดนะครับปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยตามที่คนเฒ่าคนแก่นะครับเขา ปฏิบัติกันมาเขาบอกเขาสอนมานะครับกฎ ที่เข้าป่านี้เราต้องถือนะครับถือแบบ แบบเคร่งครัดเลยนะครับ นะครับ คุณพ่อของผมท่านจะบอกจะสอนตลอดนะครับเวลาเข้าป่ากฎข้อห้ามนะครับเวลานั่งห้างนะครับ ก็ต้องเตรียมกระบอกไม้ไผ่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องขึ้นนั่งห้างก่อนตะวันตกดินนะครับอย่างเงี้ย ต้องกระบอกไม้ไผ่นะครับเวลา เราจะปลดทุกข์นะครับห้าม ห้ามปลดลงมาตั้งแต่ข้างบนเด็ดขาดนะครับเราต้อง ใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับสมมติว่ามีคู่นั่งอยู่สองคนเราก็ต้องของใครของมันนะครับแล้วเวลาลงจากห้างตอนเช้า เราก็ต้องเอาลงมาทิ้งด้วยนะครับ และการ ล่า การหาของป่าเอาเฉพาะพอกินจะไม่มี การโลภห้ามโลภเด็ดขาดนะครับเพราะความโลภจะนำพา ความสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ กฎข้อห้ามที่การเข้าป่าล่าสัตว์หรือว่าหาปลานะครับท่านจะห้ามเด็ดขาดเวลา แบกหามหรือว่าเวลาขนกลับมาห้ามบ่นคำว่าหนักเด็ดขาดนะครับห้ามใช้คำว่าหนักเวลาเราแบกเราหามมาเนี่ย เราจะมาบ่นว่าหนักไม่ได้เลยนะครับ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนถือมากเลยนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าถ้าบ่นคำว่าหนักแล้ว ครั้งต่อไปจะไม่ได้อะไรเลยแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบกับตัวเองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อในคลิปหน้านะครับ ครับเรามาชมมีดกันก่อนนะครับนี่นะครับ มีดนะครับควานช้างนะครับที่ มีขนาดใหญ่ที่ใช้ได้จริงนะครับนี่นะครับ ใบยาวอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่ สิบหกนิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตรอยตอกนะครับ นี่ครับใครธรรมชาติจับผมจะขอซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับเห็นคลั่งไหมครับ นี่ครับ ผ่านการใช้งานมานะครับมีดเล่มนี้นะครับสังเกตดูตรงปลายมีดนะครับ นะครับดูร่องรอยการตอกนะครับลายเล็บจิกนะครับเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับ นะครับแล้วผมจะให้ซูมให้ดูนี่นะครับ นะครับมีดเล่มนี้ผ่านการทำพิธีมาแล้วก็ ใช้ในการ ขีดผิวดินนะครับนี่นะครับ ปลายเขาจะสึกนะครับ ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับ นี่ครับผมจะซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับเล่มนี่ครับสันมีดหนานะครับ มีตะกรุดหกดอก ตะกรุดเก้าดอกเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับหนึ่งสอง สี่ห้าหกหกดอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นตะครั่นเฉยๆนะครับครับ นะครับ เห็นไหมครับ อาจจะรู้ภาพไปหน่อยนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมานะครับ เดี๋ยวท่านได้สนใจนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ มาชมเล่มที่สองนะครับเล่มนี้ยาวอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับ ด้ามแกะเช่นกันนะครับเห็นไหมครับแกะเป็นรูป ปู่ฤาษีนะครับ นี่นะครับ ปู่ฤาษีนั่งบำเพ็ญเพียรนะครับ นี่นะครับ ตรงปลายด้ามมีตะกรุดนะครับตะกรุดเงินนะครับ ฝังตะกรุดเงินไว้นะครับ ครับยาวสิบเจ็ดนิ้วนะครับนี่ครับฝักทำจากไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงหรือไม้ชิงชันนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับขออภัยนะครับ เพราะลายลายเขาไม่เหมือนไม้พยุงนะครับ การรัดด้ามตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ฝักรัดด้วยปีเนียม นะครับ เล่มนี้สวยงามนะครับใบยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะครับเล่มนี้ใบมีดยาวที่เก้านิ้วนะครับ ตอกเป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับ นี่ครับรอยตอกนะครับดูความเก่าของเขานะครับดูคลั่งนะครับ ครับ ใบยาวอยู่ที่เก้านิ้วสังเกตดูรอยตอกนะครับ จะมีรอยฉลับข้างออกนะครับออกข้างนะครับแคบบ้างกว้างบ้างนะครับ ก็คือลายตอกนะครับใช้สิ่วตอกจริงๆนะครับ ใบมีดดูความคล่ำคล้าของเขานะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ เล่มนี้ นี่ครับผ่านการใช้งานสังเกตดูเลยนะครับนี่นะครับผ่านการใช้งานมาแล้วเข้าป่า เข้าดงนะครับนี่นะครับ ยุค สมัยนั้นนะครับ ต้องใช้ได้จริงนะครับเนี่ยครับเขียวเหมือนผสมเหล็กน้ำพีมาเลยนะครับเนี่ยครับ มีส่วนผสมเหล็กน้ำพีเหล็กพุทธคุณต่างๆนะครับ สังเกตดูนะครับเห็นไหมครับสนิมขุมนะครับ นี่ครับเหล็กที่ เอามาผสมผสานกันหลากหลายชนิดนะครับแล้วจะตี มันนวดให้เป็นใบมีดนะครับนี่ครับ สังเกตดูนะครับ มีไว้บูชาบูชาไว้นะครับไว้บูชาไว้ที่บ้านนะครับ หรือ ไว้ทำพิธีน้ำมนต์รดน้ำมนต์ทำน้ำมนต์นะครับขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับเอาคุณไสยมนต์ดำออกไปจากตัวนะครับนี่นะครับดูใบมีดความเก่าของเขานะครับ นี่ ดูข้างนะครับ มีตะกรุดดอกใหญ่สามดอกนะครับ เงินนาคทองนะครับ สันมีดตอกโอ้ขออภัยนะครับมีตะกรุดหกดอกเก้าดอกนะครับนี่นะครับ ตะกรุดเก้าดอกนะครับดูสันมีดนะครับดูความเก่าความกล้าของเขานะครับ นี่นะครับ ตะกรุดเก้าดอก นะครับปกติแล้วจะเป็นเงินทองนาคนะครับแต่เล่มนี้นะครับจะเป็นเงินนาคทองนะครับ นะครับตอกเป็นกากบาทเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็เงินนาคทองเช่นกัน แล้วก็กากบาทนะครับต่อกากบาทไว้นะครับแล้วก็เป็นเงินนาคทองนะครับเป็นเก้าดอกนะครับ จัดว่าสวยงามเข้มขลังแน่นอนนะครับดูความเก่าของเขานะครับ นี่นะครับ เพาะไว้กับทำพิธีต่างๆทำน้ำมนต์นะครับขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านนะครับ ออกจากตัวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ